วันนี้นะครับผมอยู่ที่ตึกสำนักงานใหญ่ของ OPPO นะครับที่เมืองเซินเจิ้นประเทศจีนนะครับมีของเจ๋งๆให้เราได้ดูอีกเพียบเลยนะครับตั้งแต่ MP3 รุ่นแรกของเขาจนถึงนวัตกรรมที่ยังไม่ได้เปิดวางขายที่ไหนนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคไหม เดินเข้ามาข้างในนะครับเราก็จะเจอกับป้าย OPPO ใหญ่ๆตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็หันควับกลับไปนะครับก็จะเจอกับยอดขายเอ่ยอะไรเอ่ยของเขานะครับหันกลับมาครับก็จะมีตัวตึกที่เขาใช้ในการทำงานนะครับในแต่ละที่ว่าตึกหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับเห็นไหม เป็น history ของเขาอะไรทำนองนี้นะครับ จุดแรกนะครับที่จะพาเพื่อนมาดูคือที่อยู่ข้างหน้าของเพื่อนเนี้ยคือตัว prototype ทั้งหมดเลยของ OPPO นะครับสมาร์ทโฟนของ OPPO ที่เป็นจอพับเนี่ยจริงๆแล้วเขาเริ่มมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับสังเกตดูนะเดือน 4 ปี 2018 เดือน 8 ปี 2018 เดือน 3 ปี 2019 เดือน 6 ปี 2019 เดือน 1 ปี 2020 และเดือน 2 ปี 2020 ดังนั้นสมาร์ทโฟน OPPO ที่เป็นจอพับเนี่ยนะครับเขามี prototype มายาวนานมากๆก่อนที่เราจะได้ใช้งานกันอยู่นะครับซึ่งอันเนี้ยเจ๋งมากนะปกติแล้วมือถือ prototype พวกนี้ครับเราไม่ค่อยได้เห็นกันเนาะอันนี้ OPPO เขาจัดโชว์นะครับอยู่ที่ HQ ซึ่งเป็นที่ทำงานของเขาให้มาดูวิวัฒนาการของสมาร์ทโฟนจอพับแบรนด์ตัวเองเนาะว่าเริ่มต้นมายังไงเป็นยังไงได้บ้างนะครับ อันนี้คือตัวที่ผมเคยไปเจอที่ฝรั่งเศสนะครับก็คือตัว OPPO Find X
Information of OPPO, we can move to the next screen to see the layout
Lamborghini นะครับ เห็นไหม นี่คือตัวแรกเลยที่ได้ไป
and requirements of our product.
เจอเมื่อ 2017 หรือ 18 นี่แหละนะครับ เท่มากนะครับตอนนั้นเนี่ย 80,000 หรือ 60,000 นี่แหละ ไม่น่า เชื่อครับว่าเราจะเจอที่นี่อีก
Okay, so this is OPPO's product overview.
แล้วก็ อันนี้เป็น Find X2 นะ
We can move this part our
Find X2 ตัว 2 Pro ที่เป็น
here.
Lamborghini Edition เหมือนกัน
We use users at the center slot with devices and software products.
เห็นไหม มีลาย คาร์บอนที่สวยขึ้น
We want to
โอ้โห
provide the whole in our market now.
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับที่ไป co กับ
And pro product is the new entrance.
แบรนด์ต่างๆ เห็นไหม
We have tried to find more possibilities for the future entrance of the digitalized
อันนี้จะเป็นตัว การ์ตูน นะ ตัวการ์ตูนสักตัวหนึ่ง คุ้นๆจังเลยอะแต่ว่าจำชื่อไม่ได้ละเดี๋ยวขึ้นมาให้แล้วกันนะครับนี่เป็นสมาร์ทวอช
Air Glass and also over there, the O Health H1,
เห็นไหม ฝั่งนี้เป็นโคนัน
ColorOS, the
ตัวนี้เหมือนคุ้นๆว่าเราเกือบจะได้เล่นแล้วเหมือนกันนะ
self-deployed software platform and the voice assistant Freedom.
เป็นน้องโคนันนะครับ
And also for NG, the HyperVoice,
Reno 6 Pro Plus นะครับ
which is well welcomed by our game player.
มาพร้อมกับเซตที่เป็นแบบ
So this is for the whole
หูฟังนะครับโค นัน
different part, device and software part.
สมาร์ทวอช ของโคนันเห็นไหม
And some the buildings
เล่นได้นะนี่เขาชาร์จไว้ด้วยเห็นไหม
down the screen is some
เอาเรื่องว่ะแล้ว ก็หูฟังนี่ Oppo Enco แน่เลยอ่ะ
buildings where research centers or the manufacturing researchers we are unveiling.
นั่นเป็น Enco ตัวแรกนะครับ และนี่ครับ
Familiar with this.
Power Bank เหรอ Power Bank ของกันดั้มนะครับ
Okay, so this is our Find X series. This is our
หล่อมาก
Find X6.
ถัดมานะครับจะเป็น sport brand นะครับที่ไป collab กับเขาอย่างทีมฟุตบอลที่ผมชอบบาร์เซโลนานะครับก็ได้ไป collab กับ OPPO ด้วยรุ่นหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะเป็น F7 ไม่ก็ F9 นี่แหละนะครับสักรุ่นหนึ่งนะครับหรือไม่ก็ F10 กว่านะถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับสังเกตดูว่า detail ของเขาเนี่ยครับนอกเหนือจากเป็นสีพิเศษนอกเหนือจะมีโลโก้แล้วเนี่ยนะครับเฟรมเครื่องหรือ wallpaper ข้างในก็จะทำเป็นพิเศษด้วยนะครับฝั่ง นี้นะครับจะเป็น
Mobile phone. I see a lot of people was using it right now.
การ์ตูนเหมือนกันนะ
So take a quick look at this.
ตัวไหนที่ไม่เคยเห็นหรือหายากๆนะครับที่นี่มีหมดเลยนะ ว้า นี่ เฮ้ยเร็วอยู่นะเร็วอยู่นะ Oppo TV จริงด้วยว่ะเนี่ยตรงนี้เขียนอยู่เลย Oppo TV ระบบเสียง surround มาก เชดโด
Has equipped with
นี่ฮะดูความลื่นไหลอะ
the camera here, so which will allow you to do
แล้วก็มีกล้องด้วยนะ
picture with
มีกล้องด้วยฟึบขึ้นมา เห็นไหม Oppo Tablet ตัว ใหม่
Interesting, you can try this.
นะครับแล้วก็สามารถที่จะลองเล่นได้ด้วยเย็ดเค ด้านหลังทีวีของ Oppo TV นะครับสังเกตดูจะมีเครื่องเสียงที่เป็น Dynaudio อยู่เห็นไหมถึงว่าเมื่อกี้เสียงแม่งดีฝั่งนู้นเป็น Oppo Watch นะครับ Oppo Watch จริงแล้วเราก็เล่นกันมาหลาย generation แล้วนะ เป็น Android System นะครับ
Just like the OHealth H1.
อันนี้คือตัวที่แบบฮือฮามาก่อนหน้านี้ครับ
Online consolation.
Oppo Helio H1 ครับ
And also we want to build this
ไม่มีขายนะตัวเนี้ย
home healthy management system, which will allow to
You can show me, you can show me.
So you try
Okay.
this.
โอ้ โอเค ก็คืออุณหภูมิผมร้อนเพราะว่าแบบผมใส่เสื้อสูทมานะครับ น้อง OPPO
โอเฮลโอเฮล
O Health H1 นะครับที่แบบเป็นกระแสฮือฮากันเพราะว่าหน้าตาน้องแบบแปลกๆนิดนึงฮะ
เหมือนเมาส์
เหมือนเมาส์เหมือนเมาส์ไอตัวนี้ครับมันจะมีแบบเซ็นเซอร์อยู่ข้างในเยอะมากเอาง่ายๆว่าวัดได้หมดนะครับตั้งแต่ ออกซิเจนในเลือดวัดอุณหภูมิในช่วงที่เป็นโควิดกันอะตัวนี้ถ้าแบบขายนะคือจบเลยสรุปขายไหมพี่
เป็น prototype อยู่
เป็น prototype อยู่นะครับ มีอุปกรณ์แพทย์ด้านในเนี่ยเอาง่ายว่าโรงพยาบาลย่อมๆนะครับนี่แท่นชาร์จเขาดูดิน่ารักอ่ะ แล้วเป็นแบบเนี่ยวางไว้เงี้ยครับเหมือนวางเมาส์อะปั๊บแล้วเดี๋ยวน้องเป็นแม่เหล็กดูดเข้าไปเอง OPPO OL H1 เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับแหล่งรวมของอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจวัดสุขภาพเช่นนะครับวัดความดันนะครับวัดออกซิเจนในเลือดวัดอุณหภูมิของร่างกายอะไรแบบนั้นนะครับนี่ Hospital ที่ได้รับการยอมรับนะครับเห็นไหม Industrial Research Collab นะครับก็คือมีโรงพยาบาลที่เขาไปโคกันมาแล้วก็มีมหาลัยที่ทำร่วมกันนะครับเยอะมาก ข้างในยังมีอีกนะครับเป็น Audio History ก็คือเขาจุดกำเนิดของเขาคือมาจากนี่ครับ เครื่องเล่น MP3 2005 ขอจับหน่อยนะฮะ นี่คือจุดกำเนิด ของ OPPO นะครับ OPPO X3 ซึ่งเบามากนะ ความจุ 256 เมกอะคุณ MP3 สมัยปี 2005 นะครับ OPPO X9 นะครับน่าจะเป็นตัวอัปเกรดนะ นี่ MP3 เห็นไหม ก็มีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับโหตำนานจัดเลยอะ ตัวห้อยคอที่เสียบ AUX X17 นะครับปี 2005 หมดเลยนะ 2005 2005 หน้าตาเขาจะแบบ ชาร์จยังเป็นแบบ USB Type B เจนแรกเลยอะดูดิ แล้วก็ปิดตรงนี้ครับมีสลักให้กดปิดอยู่นะถ้าเกิดว่าอยากจะปิดก็งับเคี้ยวเข้ามานะครับเวลาเลื่อนเพลงก็คือเลื่อนนี้นะเพิ่มลดเสียงสุดท้ายครับ
เล่น MP3 ก่อนอ่ะ
มันเป็น MP4 นะครับ MP4 Player นะครับก็จริงแล้ว MP4 Player เนี่ยดีไซน์เขาจะล้อมาจากตัว X17 เลยนะขออนุญาตจับหน่อยแล้วกัน นี่ที่ใส่ก็เป็นแบบ SD card ปกตินะครับไม่ได้เป็นการ์ดแปลกๆนะ วัสดุตัวนี้ดีมากเลยนะเป็นเหล็กเป็นอะไรด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีหูฟังไปเนี่ยคิดว่าน่าจะสามารถ stand alone ได้นะครับเพราะว่ามีรูลำโพงอยู่ ตัวนี้เราไม่เห็นนะที่บ้านเรานะครับ OPPO MP3 2015 นะครับเป็นตัวหูฟัง full size ของ OPPO ที่น่าจะใช้ เทคโนโลยีเก่าๆแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆของ OPPO เนี่ยประสานเข้าด้วยกันนะครับกลายเป็นหูฟัง full size ตัวหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ขายบ้านเรานะอันนี้เสียดายมากนะครับ ถัดไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นฝั่งของ Foundation Technology ของเขานะครับก็จะมีตัว MariSilicon X MariSilicon Y ที่เราเห็นกันในเน็ตนะครับหน้าตาเขาเป็นยังไงเนี่ยทางฝั่ง OPPO HQ เขาก็ได้เตรียมแว่นขยายให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถจะส่องทะลุลงไปก็จะเห็นชิ้นส่วนด้านในแต่ว่าโชคดีที่ออฟฟิศเราเนี่ยมี MariSilicon X อยู่แล้วนะครับขาดแค่ MariSilicon Y ครับเดี๋ยวเราจะไปโดกลับมา <laughs> ใครอยากเห็น SoC ของจริงนะครับก็สามารถใช้แว่นตรงนี้ส่องเข้าไปได้เลยอันนี้แจ่มมากเนาะแล้วก็มีวิดีโอประกอบนะครับว่า MariSilicon X ทำงานยังไง MariSilicon Y ทำงานยังไงซึ่ง MariSilicon X เนี่ยนะครับจะเกี่ยวข้องกับตัวรูปภาพนะครับส่วนเสียงก็จะเป็น MariSilicon Y ไปอะไรประมาณนั้นนะครับ วงกลมตรงกลางของเขาก็จะเป็นสมาร์ทโฟนที่กำลัง launch อยู่ในตอนนี้นะครับ OPPO Find N นะครับ หรือว่าจะเป็น OPPO Find X นี่ Find X6 นะครับหรือว่าจะเป็น Reno นะครับ Reno 7 อะไรประมาณนั้น 6 กับ 7 เนาะ A and K นะครับก็คือ A Series กับ K Series นะครับที่เห็นเครื่องหายไม่ใช่อะไรครับสื่อทุกสำนักเอาไปเล่นกันหมดแล้ว <laughs> เป็นบ้างครับพี่ได้อะไรบ้างครับจากที่นี่ได้เก็บรุ่นไหนกลับบ้านไหมพี่กระเป๋าพี่ตุงๆนะเนี่ยผมคุยเจอเนี่ย
ยัง จริง จริงๆอยากจะมาดู gadget อยากได้หูฟังอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยก็
ครับ
มาเล็งๆไว้จริงๆก็มาเล็งๆไว้เหมือนกันมองไว้อะ
ไม่เป็นไรถูกไหมพี่ แค่มะเร็งเนาะ
เออมาเล็งๆ
อย่าเป็นเลยพี่รักษายาก
ถ้ามัน เอออื้อหือไปไม่เป็นเลยเนี่ย
ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
โอ้ได้ของเต็มกระเป๋าเลยจริง
สุดยอดมาก ไม่ร้อยเล่นด้วย
เต็มกระเป๋าเลยว่างั้น
ใส่ ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
ได้รู้ว่ากลับไปจะต้องเสียเงินแน่ๆเลยค่ะ
โอเค
เพราะว่าจะต้องไปเอาเจ้าตัวนี้มาเป็นของเราให้ได้
ได้อะไรบ้างครับได้อะไรบ้าง
ได้สาระกลับไปครับ กว่าจะมาเป็น Find N แล้วอ่ะมันมีบูธที่บอกถึงจอพับว่าเขาพัฒนามา 4-5 ปีเพื่อได้ตัวเนี้ยออกมา แต่จริงๆมันมีหลายอย่างแต่ว่าที่ผมจะชอบมากคือทีวีที่มันมีกล้อง อันนี้คือเจ๋งมากเลยนะ
อ๋อ เอาไปทำอะไร
ก็เอาไว้ถ่ายรูปครอบครัวฮะบางทีเราอยากจะดูหนังอยู่ไงฮะ
ดูหนังดิแล้วเกี่ยวอะไรกับถ่ายรูปครอบครัว
ดูหนังอยู่ๆ อยากถ่ายรูปขึ้นมาไงครับ อยากดูmoment ตอนนั้นที่กำลังแบบกินป๊อปคอร์นอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อโอเค ได้อะไรกลับมาบ้างพี่ได้อะไรกลับมาบ้าง
นี่ไงเอากลับบ้าน
ไม่ใช่สิหมายถึงว่ามาที่นี่ได้อะไรกลับไปบ้าง
เอาไม่ใช่เหรอ ก็ได้ความรู้มันได้ความรู้ไหม
น่าจะได้แหละมั้งเพราะว่าเราไม่เคยเห็นไอตัว
Prototype รุ่นเก่าๆ MP3 อะไรเงี้ย
MP3 พี่เคยเห็น MP3 ปะ ผมไม่เคยจับเลยนะ
ไม่เคยไม่เคย
เคยเห็นแต่ในรูปนี่ไปเห็นของจริง
เห็นหูฟังอ่ะ ตัวที่เป็นไฮไฟตัวนั้นน่ะเคยเห็นตัวเดียวคือ M3
เออ
ที่เหลือไม่เคยเห็นเลย
โอเคได้พี่ขอบคุณครับพี่อุ้มได้อะไรบ้างพี่
ผู้เสียหายเลย
อะไรคะ
ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
จากตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ได้เห็น
กระเป๋าพี่เนี่ยผมเห็นตุงๆนะแรกๆมาแป๊บนะพี่มันตุงนะ
ได้บุญได้บุญ
นี่ไงเพราะว่าเรามีอะไรนี่เรามีนี่
มันแปลกๆนะ เอาอะไรมา ไม่ผมถามว่ามางานเนี้ยได้อะไรบ้าง
<laughs> นี่เราได้วิวัฒนาการของมือถือจอพับได้
อันนี้คุณคลิปเขานาทีละเท่าไหร่อ่ะในคลิปเขาอ่ะ
1 ล้าน
โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการพาเดินเที่ยวชมนะครับสำนักงานใหญ่ของ OPPO ที่ประเทศจีนนะครับ ก็จริงๆก็โอเคนะ เราได้ไปเห็นจุดเริ่มต้นของ OPPO นะครับ ได้เห็นมือถือ prototype นะครับ ได้เห็นสมาร์ทโฟนที่หายากๆแล้วเราไม่ค่อยเห็นที่ไหนกันนะครับ ที่นี่เขามาจัดแสดงโชว์ให้เราได้เล่นกัน แล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ให้คนทั่วไปขึ้นมานะครับอันนี้เป็นโอกาสพิเศษที่ OPPO มอบให้กับสื่อประเทศไทยที่หน้าตาดีอย่างเช่นเรา <laughs> ขอบคุณ OPPO ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปเจอกันอีกงานหนึ่งนะครับเขาเชิญมาแล้วเอาให้คุ้มนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากดูโรงงานไหนอีก เดี๋ยวเราจะไปทัวร์ให้บ๊ายบาย